ครับมาเบิ่งงัวแม่สาวครับวัยประมาณ1 ปีเนาะ
ครับผม
หนังหนาพี่น้อง
หนังหนาครับ
หนังหนาแข้งขาใหญ่ นะครับอ่ะแม่สาววัย1 ปีครับตัวนี้บ่าวเมวเปิดจักบาท
15,500ครับ
15,500นะครับส่งฟรี200 โลหรือเปล่าแมว
200 โลครับ
พี่น้องเบิ่งเนื้อหนังเพิ่น
<laughs> หนังย่นคักครับ
เป็นงัวหนังหนา แข้งขาใหญ่โค้งสร้างใหญ่ครับสูงได้ครับตอนนี้
สูง132บวกลบครับ
132บวกลบครับงัวแค่ปีเดียวเด้อพี่น้อง นะครับอนาคตผมว่า145มีงัวแม่นี่
นี่ครับหนังหนาพร้อมครับ
เบิ่งจากโค้งหนังหนาพร้อม
เนื้อย่นๆครับผม
15,500 ต้นเข้าเลยจักมือละ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ครับ
อาทิตย์หนึ่ง นะครับสนเข้าให้แล้วครับคลิปหูดำครับจมูกดำต่างข้อหนังข้อนั่นนะพี่น้อง หัวกระเชื่องจับไปใบเลยครับ15,500เนื้อหนังกระดีนะครับพี่น้องนี่เบิ่งอะไรไง โอ้เนื้อหนังหนังหนา อ่ะตัวที่สองชุดที่สอง ชุดที่สามก็ถือลงอีกนะครับ ชุดที่สาม11,000มา
แม่นครับมื้อนี้ครับ
ยังเบิ่งกันไปดอมไข่ เครื่องดำล่ามมังลางครับพ่วงหางดำ สูง132ไปถึง135ประมาณนี้ สนเข้าเลยอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งครับ
หูตัวละ
โอ้ครับเชียงๆเลยครับ
โอ้พี่น้องนั่นนะ แข้งขาแบบใหญ่ครับง้อใหญ่เด้อพี่น้องตอนนี้นะครับใหญ่ไปนานหลายอยู่ ปลาถูกขาทอนกับประกันให้เล็บว่าเท่าปกติดี นะครับ บางมันลูกผสมตอนนี้สูง132บวกลบนะครับ ง้อปีหนึ่ง ต้นเข้าเลยอาทิตย์หนึ่ง โอ้งามอยู่เด้อตัวนี้มายืนให้ทายดีแท้
<laughs> มันตุ๊กตา
โอ้เขาทาพี่น้องว่าอนาคตกับหมื่นกว่าบาทพี่น้องเลย อนาคตกะไปเลี้ยงเอาลูกเอาเต่าครับแล้วขยายขึ้นอีกไล่พอ ต้นเข้าใหม่บ่ลูก
มันเข้าไหม
เศร้าว่ะต้นนี้ กำลังหยุบลง
กำลังหยุบครับ
นี่ครับ ตามจริงสนเข้าใหม่เนี่ยโอ้ยเข้าไก่ได้พี่น้องเลยอันนี้ก็ถือว่าเธอหูเติบอยู่เด้ นะครับบ่มีแดดพยายามเบิ่งให้หลายครับพี่น้องนี่ครับหนังหนาๆสิล่ะ เป็นตะเลี้ยงอยู่นะครับ15,500ผู้ใดเชี่ยวน้องไปเลี้ยงครับนี่เจ้าของอยู่ นะครับส่งฟรีกับ200 โลนะบ่าวเมวเนาะ
ครับผม
1 ปีสนเข้าใหม่ๆนะครับเป็นชุดที่สอง นี่ เอาเบิ่งคักๆสนใจกระโทรมาหาบ่าวเมวได้2 นาทีละ บนความอ้วนเพิ่น นี่ครับ เอางามปะต่อ เป็นงัวแม่สาววัย8-9 เดือนนะครับพี่น้องนี่ครับเปิดเบาๆครับเปิดจักบาทบ่าวเมว
11,000ครับ
11,000พี่น้อง นะครับราคากับส่งฟรี200 โลเลยเนาะ
ครับผม
11,000พี่น้อง สูงอะไรครับบ่าวเมว
สูง123บวกลบครับ
123บวกลบนะครับพี่น้อง ประมาณ123 525แล้วพี่น้องเลย นะครับ สนเข้าเล็กมือละ
<laughs> สองมือครับ
2 มือ เพิ่งสนเข้าไม้พี่น้องเลย
เพิ่งสนเขาครับ
นะครับจมูกดำคลิปหูดำครับเป็นบรามันลูกผสมนะพี่น้อง นี่หน้าตาน้องเพิ่น 11,000 หา11,000
11,000ครับผม
ราคาต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ต่อได้พี่น้องต่อได้มารับเองไต่หมื่นต่อรถบาแมวพี่น้องเลยแม่สาว นี่ครับแบ่งมาให้แล้ว สูง123ไป525ครับ ประมาณนี้การทุกการทอนประกันให้เนาะ
ครับประกัน15 มื้อครับ
เครื่องดำพ่วงห้างดำครับ นี่โคนหางปีพี่น้องเลย นะครับผู้ใดหาแม่สาวหน่อยครับมีงบบ่หลาย อยากได้ง้อไปเลี้ยงครับนี่แม่สาวสดๆเลย ตกทอนกับประกันให้นะครับเล็บบ่ลมบ่นอนนะครับ สนเข้าให้แล้ว ช่วงนี้ยาไหลเนาะมาแมวเนาะ
หญ้าหลายครับเดี๋ยวไปถิ่มไว้
นะครับ โรคแอนแทรกกับบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีแล้วเนาะ
บ่มีแล้วครับ
พระเจ้าเข้าใจผิดนะครับตรวจแล้วบ่มีเด้อพี่น้องแอนแทรกประเทศไทยเฮา เอานะครับจังหวัดอำนาจบ่มีแล้วปศุสัตว์ก็มาประกาศแล้วออกหนังสือมาแล้วนะครับ บ่ต้องเป็นห่วง ตรวจแล้วผ่านแล้วครับบ่มีโรคแอนแทรกนะครับจังหวัดอำนาจเจริญ นะครับ นี่ 11,000นะพี่น้องเด้อ